ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวความรักไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใดคุณก็สามารถมีความรักได้และนี่คือเรื่องราวความรักของผู้เข้าแข่งขันท่านที่2ของเราครับ
สวัสดีครับ Ich bin สุทัศน์บุญมา 46 Jahre alt in นครสวรรค์ geboren ผมชื่อสุทัศน์บุญมานะครับอายุ 46 ปี เกิดในจังหวัดนครสวรรค์ครับเอามาตอนนั้นผมทำงานก่อสร้าง ช่างเหล็กช่างไม้ทำหมดเลย มีเมีย ตอนนั้นอายุ21 ปี แฟนอายุ 15 ปี อยู่ด้วยกันมา 8 ปี มีลูก 4 คนเนี่ยมันไม่เข้าใจกันอ่ะเขาก็เลย หอบลูกแล้วไปมีผัวใหม่ พอเลิกกับเมีย พี่สาวก็โทรมาหา ให้ไปทำงานที่เยอรมัน ไป เป็นแม่บ้านให้กับฝรั่งคนนี้ฮะ นี่ครับหนุ่มธนาคารจากเยอรมันนะตอนนั้นคิดว่าจะอยู่เยอรมันแค่ประมาณ4 ปีฮะ 4-5 ปี พอมีเงินแล้วก็จะกลับมาอยู่บ้าน พออยู่ไปแล้วทับใจเขาเป็นคนดีเขาชอบช่วยเหลือครอบครัวเขาช่วยส่งเงินให้และปลูกบ้านให้เมื่อก่อนผมไม่มีอะไรนะมีบ้านแบบมีแต่หลังคาอย่างเดียวแล้วเขาก็ส่งเสียลูกผมให้เรียนหนังสือทั้ง4 คนพอดีช่วงนั้นเขา หุ้นตกเจ๊งหุ้นนะครับล้มละลายเขาก็เสียใจมากเพราะว่า เขาเมื่อก่อนจากคนที่รวยแล้วก็มาล้มละลายนะถ้าผมทิ้งเขาไปอีกคนหนึ่งมันจะดูว่าเห็นแก่ตัวเกินไปผมก็เลยคิดว่าอยู่กับเขาดีกว่าผมก็เลยไม่กลับ ก็เกิดความประทับใจเกิดความรัก ที่มีต่อกันเพราะอยู่กันนานๆอีกริบดิกผมรักคุณ
ผมรักคุณ
อันนี้ แม่ผมนะครับอายุ 81 ปีแล้วฮะทุกปีผมจะกลับมาหาแม่ทุกปี
เขาเป็นคนดีเขาเอาเงินซองให้แม่ทุกปีลูกเขยก็คือใจดีช่วยเหลือครอบครัว
ทุกปีเวลาผมกลับมาที่ประเทศไทย ผมก็จะกลับไปที่วัดหนองกระทิงฮะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีเจ้าวาดเลยนะครับไม่มีเจ้าวาดมีแต่พระลูกวัดอยู่องค์เดียว ชื่อพระหลวงพ่อสถานครับแล้วตอนนี้เขาก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างเจดีย์นะเพราะมันเป็นเจดีย์เก่าแก่เมื่อโบราณมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่งบคือพอมีเงินทิ้งก็สร้างทิ้งมีเงินก็สร้างทิ้งสร้างมาหลายปีแล้วครับแต่ไม่ยอมเสร็จ ตัวผมก็ช่วยส่งเงินจากที่เยอรมันนะครับส่งเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยฮะช่วยสร้างเจดีย์หลังนี้ครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะหาหนทางช่วยทางวัดอีกทางหนึ่งให้สร้างเจดีย์เสร็จเร็วๆนะครับ
ขอต้อนรับคุณสุทัศน์บุญมาหมายเลข 8 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุทัศน์ครับเชิญฮะ
ครับผม
วันนี้มีเรื่องราวความรักดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เรื่องความรักนะฮะผมบอกแล้วนะครับว่าเรามันไม่มีหลักตรรกะใดๆไม่มีหลัก logic ใดๆมันคือความรู้สึกล้วนๆเลยเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยการที่ผู้ชายรักผู้ชายจะเป็นเรื่องผิดผู้หญิงรักผู้หญิงเป็นเรื่องผิดความรักเป็นสิ่งสวยงามถ้าคุณรักอย่างถูกวิธีนะครับเอาละครับที่บอกว่าตอนนั้นอายุ
ครับผม
21 แต่งงาน
ครับ
จนสุดท้ายก็คือมีลูกกัน
สุดท้ายก็มีลูกกัน4คนนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเขาอยู่ไม่ได้นะฮะเขาบอกเขาอยู่บ้านผมแล้วเขาเบื่อเขาอึดอัด
เพราะอะไร
เขาเลยหอบลูกอ่ะหนีไปอยู่บ้านเขา แล้วพอเดือนต่อมาเขาก็มีแฟนใหม่ ผมก็ยังห่วงครอบครัวผมอยู่ห่วงลูกห่วงเมียอยู่
ครับ
แต่ด้วยความที่โมโหนะฮะเพราะว่าเมื่อเขามีผัวใหม่ได้ผมก็เลยคิดว่าผมก็มีผัวใหม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ได้มีการเล่าเรื่องราวชีวิตของครอบครัวเราให้คุณคราวฟังบ้างครับ
ค่ะ ฟังครับแล้วเขาก็ยื่นมือช่วยครอบครัวของเรา
จากที่ครั้งหนึ่ง มิสเตอร์คาวถึงขั้นล้มละลายคือวันนั้นวันที่ตัดสินใจว่าถึงแม้ว่าเขาจะหมดตัว
ครับผม
เราก็คิดว่าเราจะไม่เดินหนีจากเขา
ไม่หนีจากเขา
เขาไปบอกเขาว่ายังไงครับ
บอกเขาว่า ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะไม่ทิ้งคุณ ฉันจะอยู่ดูแลคุณจนลมสุดท้าย
พูดเป็นภาษาเยอรมันได้ไหมครับ
Ich liebe dich. Vorher du hast so viel Geld, ja, aber im Moment hast du kein Geld, aber trotzdem, ich bin immer noch bei dir bleiben. Ich werde mit dir immer bleiben bis du Tod. ครับผม
อันนั้นก็คือเป็นความรักที่เกิดขึ้นที่เยอรมัน
ครับครับผม
เมื่อกี้จากในภาพมีวัดวัดหนึ่ง
ครับผม
ที่ตอนนี้พี่สุทัศน์กำลังมีโครงการในการสร้างเจดีย์อยู่
ครับ
คืออะไรยังไงครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่ง
เพราะว่า วัดแห่งนี้นะครับเมื่อหลายเป็นร้อยปีหลายตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมานะครับเมื่อมีเจ้าวาดก็ต้องเสียมีเจ้าวาดกี่องค์กี่องค์ต้องเสียรุ่นผมเนี่ยครับมี4องค์ที่เสีย คืออยู่บวชอยู่ไม่เป็นไรนะครับพอแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดปุ๊บปีเดียวเสียเลย เราไปเหมือนแบบว่าเป็นอาถรรพ์นะ
มันเป็นอาถรรพ์
เป็นอาถรรพ์สำหรับหมู่บ้านนี้แล้วทุกวันนี้มีพระที่วัดแค่องค์เดียว
แล้วเป็นเจ้าวาดไหมครับ
ไม่เป็นเจ้าวาดแกไม่ยอม แกก็เลย
ผลักดันยังไงแกก็ไม่ยอมเป็น
ครับผมตอนนี้แกบวชได้หลายพรรษาแล้วนะแต่แกไม่ยอมเป็นเพราะแกบอกว่ามีแนวมีอย่างเดียวที่จะทำให้พระมาจำพรรษาที่นี่ได้คือสร้างองค์เจดีย์นะครับเป็นเจดีย์เก่าสมัยตั้งแต่พม่าผมไม่เข้าใจมันพังนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเขาพังแล้วเขาก็มาตอนนี้สร้างมาถ้าเจดีย์สร้างเสร็จเนี่ย ก็จะมีพระมาจำพรรษาและมีเจ้าวาดเกิดขึ้น ความเชื่อของคนในหมู่บ้านนะครับเป็นอย่างนั้น
เห็นบอกว่ามี พี่สุทัศน์ทำเป็นใบโครงการ
ครับผม
ผม
ใบที่หลอกเนี่ยแจก
อ๋อเนี่ยฮะ
ผมเอาไปแจกที่เยอรมันนะฮะที่เยอรมันแล้วก็ที่
ซึ่งตอนนี้ได้รายได้ ในการสร้างเจดีย์ไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็ 60% แล้วครับ
บอกบุญได้เลยครับบอกบุญได้เลยครับ
ที่ผมมาวันนี้ผมต้องการเป็นแค่สะพานบุญให้กับ ท่านผู้มีใจบุญทุกๆท่านนะครับได้ช่วยกันสร้างเจดีย์องค์นี้ให้สำเร็จเป็นองค์นะครับส่วนรายได้ทุกส่วนผมจะไม่แตะต้องสักบาทสักสลึงเดียวทุกบาททุกสตางค์ผมบริจาคเข้าวัดหมดเลยครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเค สุดยอดครับ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชมในเรื่องราวของพี่สุทัศน์นะครับให้พิมพ์หมายเลข 8 และส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับพี่สุทัศน์ครับ
เกียรติห้องเบอร์ 5ครับผม
เกลียดห้องเบอร์ 5 เป็นกำลังใจให้กับพี่สุทัศน์ด้วยครับเชิญครับ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก มีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดทอนหรือดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่า ที่ห้องเบอร์ห้ามีเสียงพูดจา เบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่าแน่ผู้ฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เข้าฆ่าฉัน ไม่สับประดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกัน เขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองแน่นะ ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกียรติคนที่ห้องเบอร์ห้าอยู่ทำไมให้ช้ำลาลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง ขอบคุณมากครับผม
อยากจะฟังเหลือเกินว่าเบอร์ 5 หลอกลวงเป็นภาษาเยอรมันเป็นยังไงนะครับ พี่ยงครับ เชิญครับ
คุณสุทัศน์ครับ ความตั้งใจความมุ่งมั่นของคุณสุทัศน์เนี่ยมันเกินร้อยเหลือเกิน
ขอบคุณครับผม
วันนี้คุณสุทัศน์ร้องเพลงเกลียดห้องเบอร์5เนี่ย คำ บางช่วงบางตอนก็ไม่ชัด
ครับผม
ขึ้นมาก็ยังไม่ลุ้นไม่น่าที่จะ คือขึ้นมาแล้วสั่นอ่ะมันทำให้เพลงเริ่มแกว่ง แต่ถ้ารวมๆแล้วก็ฟังแล้วก็คือไม่น่าเกลียดอ่ะจริงๆมันก็ไม่ใช่อาชีพของคุณสุทัศน์ คุณสุทัศน์มีอาชีพเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่ฟังเพลงฟังวิทยุอย่างนั้นนะฮะ คือเรื่องของจิตใจของคุณสุทัศน์เนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา
ขอบคุณมากครับ
ถึงแม้ว่าคุณสุทัศน์จะรักใครจะรักผู้หญิงหรือรักผู้ชาย ผมว่าไม่สำคัญหรอกครับ สำคัญที่ว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีก็รักไปเถอะครับอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วชีวิต <coughs> ราบรื่นรุ่งเรืองอยู่ไปเถอะ
ครับผม
ก็ขอให้คุณสุทัศน์เนี่ย ทำแต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปผมเชื่อเหลือเกินว่า วันหนึ่งคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังเอาไว้ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ไฮครับ
ต้องยอมรับแรงศรัทธาของพี่จริงๆ ในการที่พี่จะ ตั้งใจทำวัดให้สำเร็จตรงนี้
ครับผม
อนุโมทนาด้วยนะคะพี่ขา
ครับผม
พี่อยู่ถึงที่โน่น แต่พี่ก็ไม่ได้ลืมบ้านเกิด ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้มีโอกาสได้ไปร่วมบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณมากล่วงหน้าเลยครับ
ค่ะค่ะ แล้ว พี่สุทัศน์ ขอถามอะไรนิดหนึ่ง
ครับผม
อาจจะมีอีกหลายคนในโลกใบนี้ ที่ไม่เข้าใจความรักแบบที่พี่เป็นอยู่นี่ หนูอยากให้พี่บอกอะไรกับเขาสักนิดหนึ่งความรักแบบเนี้ย มันเป็นยังไง
โอเคครับ
ค่ะ
คือความรักของคนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือชายรักชายหญิงรักหญิงหรือหญิงรักชายนะครับขอให้อยู่ด้วยกันและมีความเข้าใจกันและอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับผม
ค่ะก็ขอให้แรงศรัทธาแล้วก็สิ่งที่พี่คิดหวังเอาไว้ที่จะสร้างเจดีย์ให้สำเร็จเนี่ยขอให้สำเร็จเร็ววันค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ เฮียครับ
ผมชอบคุณสุทัศน์อยู่อย่างหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความเป็นเขาเรียกอะไรอะถ่อมเนื้อถ่อมตัว ทั้งที่ผมรู้ว่าคุณเนี่ยก็มีสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ได้ คือ
ไม่ได้ลำบากไม่ได้
เขาอยู่โอเคเขาอยู่สบายอะแต่ว่าหลักการพูดหรือว่าอะไรต่างๆนี่คุณเป็นคนไม่ฟุ้งเฟ้อเลย
ไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ได้เป็นคนทะเยอทะยานเลย และที่สำคัญคุณยังมีหัวใจที่รักความเป็นไทยของคุณ 100% เต็ม เรื่องเพลงผมไม่อยากวิจารณ์เพราะว่าเพลงคุณร้องเพลง ถ้าพี่ยงพูดอย่างนี้ ผมกลับไม่มองว่าร้องเพราะหรือไม่เพราะแต่ผมก็ว่าคุณเป็นคนที่เล่าเรื่องแบบเข้มงวด เล่าแบบรีบๆเล่า เล่าเรื่องเนี้ย
เราเล่าให้มันเสร็จๆไป
เล่าเรื่องเกตห้องเบอร์5เนี่ย ปีลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ยังทนไม่ได้ต้องไปไกลเลยตาคือรีบเล่าอ่ะ
รีบเล่ารีบเล่า
รีบเล่ารีบจบซะ
อ่าฮะ
แต่ผมว่าการรำมโนราการคนรำมโนราบ้านผมเนี่ยถ้ามือเราสวยเนี่ยเราจะรำโชว์
แต่มันน่าเกลียดมาก
แต่ถ้ามือไม่สวยก็รีบม้วน รีบม้วน มันจะได้ดูไม่ทัน
ชอบ ชอบอธิบายเห็นภาพ
มันจะได้ดูไม่ทันแล้วเขาก็เป็นคนที่รีบร้องรีบร้องร้องให้มันจบจบซะ
บอก เออ ชอบเชีย
มันจะได้ดูไม่ทันแล้วฟังไม่ทัน
เพราะไม่เพราะเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรให้รีบร้องไปเพราะไม่เพราะไม่เป็นไร
ฮะ คือเป็นคนเล่าเรื่องแบบเข้มงวด
เออ
ผมก็มองว่ามันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านและท่านผู้ชมอยู่ในห้องส่งเวลาเนี่ยก็คงอยากจะมีจิตใจที่อยากได้ร่วมทำบุญร่วมกับคุณ
อืม
และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ขอให้เป็นคนดีสำหรับคนที่เรารัก และเป็นคนดีสำหรับคนที่รักเราครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ขอบคุณมากครับ
เรามี กำลังใจดีๆจาก สองศิลปินดาราของเรานะฮะน้องเกี่ยวก้อยครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของแม่บ้านสุทัศน์คนนี้ครับ
ชื่นชมในความคิดในการดำเนินชีวิตของพี่สุทัศน์ก็คืออยู่อย่างพอเพียง ซึ่งปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนในสังคม อยู่อย่างพอเพียงแล้วมีความสุข แล้วก็อยากคือเกี่ยวก็คิดว่าพี่สุทัศน์เป็นตัวอย่างที่ดีมากก็คือ ได้รับความรักได้รับกำลังใจจากคนรอบข้าง แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ก็อยากให้คนไทยเราด้วยกันเองเนี่ยมอบความรักให้กัน แล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมให้ประเทศชาติเหมือนอย่างที่พี่สุทัศน์ได้ทำเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ชมพูครับ
ตั้งแต่ดูมาตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้เหมือนกับได้ข้อสรุปว่าจริงๆเรื่องของโชคร้ายหรือเรื่องไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เลือกนะครับว่าคนนี้ไม่ดีงั้นต้องเกิดโชคร้ายคนนี้ดีจะไม่เกิดไม่ใช่ เรื่องไม่ดีในชีวิตมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทำให้ตัวผมเองเนี่ยได้มองเห็นว่า เมื่อมันเกิดเรื่องไม่ดีกับชีวิตเรา แต่ถ้าเราเป็นคนดี เราจะผ่านเรื่องราวไม่ดีเหล่านั้นไปและก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องดีๆต่อมา เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีนะครับอยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราถึงแม้บางครั้งมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราเหมือนกัน แต่จงยึดมั่นในความดีไว้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะพบกับสิ่งดีๆคนดีๆ คุณจงเป็นคนดีแล้วคุณก็จะพบกับสิ่งดีๆอันนั้นคือสิ่งที่ได้จากการดูวันนี้นะครับขอบคุณครับขอให้กำลังใจคุณสุทัศน์ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ชมพูครับ คุณผู้ชมครับ กำไรชีวิตของเรานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เรามีความสุขมากน้อยแค่ไหนแต่มันขึ้นอยู่กับว่า คนอื่นมีความสุขมากน้อยแค่ไหนเพราะเราและวันนี้ผู้ชายคนนี้ได้ทำให้ผมและทุกๆคนรวมทั้งคุณผู้ชมนั้นมีความสุขได้อย่างมากมายเลยทีเดียวและนี่คือกำไรชีวิตของพี่สุทัศน์ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างแดนหรืออยู่ในประเทศนี้ที่มีความทุกข์และหวังว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้คงจะเป็นกำลังใจและทำให้คุณอมยิ้มได้ก่อนนอนนะครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านั้นมีโชว์พิเศษจากแชมป์เจ้าสังเวียนรายการ kikduu สงครามเพลงเงินล้านมาฝากกันครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด ครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ